อือหือหินปูนและสนิมสะสมบริเวณหัวก๊อกน้ำถ้าไม่กรองไม่กล้ากินเด็ดขาดเลยจัดตัวนี้มาค่ะ
น้ำ เลย
Philips WP สามเจ็ดศูนย์สามารถกรองน้ำได้ผ่านหัวก๊อกน้ำเลย
สี่
ไม่ต้องเสียบปลั๊กให้ยุ่งยากลืมเอาถุงพลาสติกออกจากไส้กรองนะคะ
อย่า
คราบสนิมอยู่ที่หัวก๊อกน้ำที่เราใช้มันทุกวันนี่แหละเห็นแล้วสยองจริงๆเครื่องกรองน้ำอันนี้ใช้งานง่ายมากหมุนเข้ากับก๊อกน้ำได้เลยหัวข้อต่อมาให้หลายขนาดก็จะมีการเปิดน้ำสามแบบให้ดูแรกจะไม่ผ่านไส้กรองนะคะส่วนแบบที่สองน้ำจะกระจายแบบนี้ค่ะ
ที่ เจอ เลย ค่ะ ค่ะ
และแบบที่สามจะผ่านไส้กรองค่ะด้วยระบบกรองสามขั้นตอนใช้งานได้นาน
ค่ะ
สามถึงห้า เดือนมีตัวจับอายุการใช้งานแบบแมนนวลพอมีเครื่องกรองน้ำอันนี้ทำให้มั่นใจในการใช้น้ำมากบ้านไหนชอบทำอาหารเหมาะมากๆเลย
เลย พอ ก็ บ้าน กรอง
ปรับไปในส่วนของโหมดกรองน้ำสามารถใช้น้ำประกอบอาหารได้ไหลเร็วทันใจลดเชื้อโรคลดหินปูนลดกลิ่นคลอรีนได้ด้วยน้ำก็ใสมากๆเลยค่ะ
ก็ น้ำค่ะ และ
ประหยัดค่าน้ำในการใช้ประกอบอาหารได้ด้วยยังเปิดล้างขวดนมให้ลูกอย่างมั่นใจอีกด้วยนะล้างผักสำหรับประกอบอาหารก็ไม่ต้องกลัวเชื้อโรคไม่ต้องคอยกังวลเรื่องกลิ่นสนิมหรือกลิ่นหินปูน
แถบ นะคะ
เอาเป็นว่าดีใช้งานง่ายป้ายยาให้แม่บ้านเลยแล้วกันนะบ้านนี้ลองใช้มาสักพักแล้วค่ะรู้สึกชอบมากๆ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็มั่นใจในการใช้น้ำค่ะ